สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องอาย
สวัสดีครับ
ก็สวัสดีแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านเนาะก็มาเจอกันในไลฟ์แรกในรอบเดือนมกราคม
ค่ะ อืม ใช่
ในรอบบ่ายตื่นเต้น <laughs> ไม่ได้ไลฟ์นาน
ค่ะ ไม่ได้ไลฟ์นาน นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะ
<laughs> เนาะ
ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะคะ ลูกค้าที่มาไม่ถูกเข้าไปในแฟนเพจของเราได้เลยนะ เราปักหมุดไว้รอเลยค่ะใน Facebook เนาะกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันสักนิดนึงเนาะพี่ปุ้ยเนาะหรือว่าใคร้ที่เข้ามาแล้วนะคะ
ใช่แล ว
ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์นะคะ อยากดูรถอะไรเนาะคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ หรือว่าสนใจรถนะคะ ติดต่อมาที่เบอร์
2222203 เนาะ
0832222203 ค่ะ คันสีบอลเงินนี้ก่อนเนาะคันนี้ Isuzu MU-X เครื่อง 1.9 ปี 2018 นะคะ SUV รถครอบครัวเลยเนาะใครที่กำลังหาอยู่ คันนี้เข้ามาได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะอันนี้เราก็พาจะมาดูให้เปรียบเทียบกันเนาะ
ได้สักพักหนึ่ง พอดี มันมีคู่ก็เลยอยากจะให้มาเปรียบเทียบกันเผื่อที่ลูกค้าที่แบบว่าไม่อยากได้ราคาที่มันโดดไปอาจจะโอเคในราคานี้เนาะชอบไปสีนี้เราก็พามาดูกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่เราก็พามาดูในส่วนของออปชันอะไรอย่างนี้เนาะพี่ปุ้ยเนาะอันนี้ปี
เนาะ
18 แท้ไม่ลากจดเลยนะแล้วก็รับประกันให้ด้วยนะคะ ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนจ้ะ
สวยสวยทั้งคู่
ค่ะ
สภาพนี่ทั้งคู่เลย
จ้ะ
เนาะปีหมายถึงรถค่ะ หมายถึงรถ
<laughs>
<laughs> หมายถึงรถ
ค่ะ ให้พี่ตากล้องซูมดูด้านหน้าก่อนเลยนะคะ
นี่ ตัวนี้โฉมปี 2018 เนาะเป็นตัวแบบธรรมดา
ค่ะ
ออปชั่นไม่ได้มีอะไรเยอะ
ใช่
แต่
ใช่
ก็คือเน้นในเรื่องของราคา
ค่ะ
ตัวนี้ก็ผ่อนได้สูงสุด 84 เดือน
เอาไปเลย
739,000 บาท ผ่อนเต็มที่ก็ประมาณ
ค่ะ ตกอยู่ประมาณ 12,000 13,000
13,000 หน่อยๆ
ใช่
84 เดือน 13,000 กว่าบาทนะคะ 5 งวดเนาะ
ค่ะ อืม
จัดเต็มฟรีดาวน์จัดเกินเหลือเงินกลับบ้าน หรือจะเลือกรับช่วยผ่อนนาน 12 เดือนก็โทรหาอายแล้วก็ปุ้ยได้ในไลฟ์สดนี้เลยเนาะ
ได้เลย ค่ะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0832222203 ค่ะ อันนี้ตัวปี 18 เนาะเป็นเทอร์โบเครื่องออโต้นะคะเป็นขับเคลื่อน2ล้อ
ใช่แล้ว อือหือ
ค่ะ
ดูไฟหน้าโปรเจคเตอร์
อ่ะ
LED ทุกอย่างมา
ใช่
ครบหมดแล้ว อันนี้ก็จะได้แบบเดิมๆ
ค่ะ
ไม่ได้
เดิมๆเลย
แต่งอะไรมา
ใช่ค่ะ ใครที่ อ่านเน้นสภาพเนาะอยากได้เดิมๆจากศูนย์นะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะ ให้พี่ตากล้องแพนมาเรื่อยๆเลยนะคะ
ใช่แล้ว
ตัวสูงยกสูงมีบันไดข้าง อันนี้ขึ้นลงสบายสะดวกสบายเลยนะคะ
อือหือ
เด็กผู้ใหญ่คนแก่
ขึ้นสบาย ใหญ่นั่งสบายกว้างเนาะ
<laughs> ค่ะ จ้ะ ค่ะ
นี่เลยมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเนาะสี ตัดกับสีตัวรถสีดำตัดกับสีตัวรถเลยนะคะ
ดูขอบยางน้องอายขอบยางคิ้วกันศาสตร์บันไดมาเต็ม
จ้ะ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยเจ้าของเดิมดูแลดีมากนะคะแล้วก็มาที่เราเนาะเราจอดในร่มตลอดพี่ปุ้ย
เนาะ ดูแลดีมากๆ
มาดูเรื่อยๆเลยค่ะมาด้านหลังเลยนะ
นี่สวัสดีทุกท่านนะคะเนาะสวัสดีนะคะ
ดูคอมเมนต์นิดนึงค่ะพี่ปุ้ย ค่ะ
สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เนาะใครที่หารถ SUV อยู่หรือถูกใจเป็น MU-X ทั้ง2คันเนาะสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้
ถ้ากำลังหา MU-X อยู่นะคะวันนี้เราพามาให้ดูถึง2คันเลยนะ
นี่เลย เนาะอันนี้คือด้านหลังของเขาก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะภายนอก
ค่ะ ใช่โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบทุกจุดเนาะด้านนี้เขาเล่นโครเมียมมาไฟท้ายใหญ่เลยนะคะสะดวกออกมองเห็นชัดเจน
คือมัน ใช่แล้ว อือหือ นี่ ฟืบ
อ่ะ
อันนี้ด้านหลังเนาะ
ค่ะ
ข้างหลังของเขาก็สามารถแบบว่าพับ
พับได้
ได้ ราบเลย
ค่ะ
ที่เก็บอุปกรณ์ทุกอย่างนี่เลย
ทุกอย่างนะคะใช้งานได้ปกติไม่มีชำรุดสูญหายเลยพี่ปุ้ยเนาะแล้วกุญแจครบเลยนะคะอุปกรณ์
อือหือ
book service ได้มาครบเหมือนกันนะเจ้าของเดิมดูแลอย่างดีแล้วก็เรามีรับประกันหลังการขายให้อีกด้วย
อือหือ เล่มชุดโอนมีครบพร้อมนี่เลยโอ้โหด้านหลังน้องอายดูน็อต
ค่ะ ยังไม่มีขยับเขยื้อนเลยพี่ปุ้ยต้องบอกเลยคันนี้ได้ไปคุ้มค่าเลยในส่วนของสภาพราคา
อือหือ สวยมาก นี่เลยค่ะ
นะ
SUV โอ้โห
รถบ้านแท้ออกห้างป้ายแดง
อ่ะฮะ
<laughs> รถบ้านแท้ออกห้าง่ป้ายแดงเราไปดูด้านในดีกว่าพี่ปุ้ยป่ะ
นี เนาะ ปี 2018 นะคะราคาอยู่ที่
ค่ะ
739,000 บาทเนาะผ่อนได้สูงสุด 84 เดือน ลูกค้าผ่อนอยู่ที่ประมาณ 13,000 กว่าบาท หรือลูกค้ามี ไหวในกำลังผ่อนเนาะอยากผ่อน 3 ปี 4 ปี 5 ปี 6 ปี หรือ 7 ปีก็สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เนาะเพ่ราะมันผ่อนได้สูงสุดถึง
ค่ะ ใช
84 เดือน นี่
ฟังก์ชันด้านในของเขาอันนี้ก็เรียกว่าเดิมๆจากศูนย์เลยนะพี่ปุ้ยเป็นแบบธรรมดาแหละเนาะพี่ปุ้ย
ตัวนี้ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นตัวเริ่มต้นตัวธรรมดาไม่ได้มีออปชันอะไรมากสำหรับใครที่ไม่ได้เน้นออปชันแต่เน้นในการใช้งานเนาะ
อันนี้ ค่ะ ค่ะ ใช้งานไปได้ทั้งครอบครัวใช่
ใช้ในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็ฟังก์ชันต่างๆคือมันสามารถทำเพิ่มเติมได้
ค่ะ
อันนี้ก็
จออะไรเงี้ยเราไปติดเพิ่มเองได้เนาะแต่ว่าหมายถึงว่าที่เราให้ดูนี่ก็คือมันก็เดิมๆจากศูนย์ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่แล้ว อ่ะฮะ ใช่ค่ะ
ออกห้างป้ายแดงมายังไงสภาพเหมือนกันอันนี้จะ
นี่เลย อ่ะฮะ เหลือทำความสะอาดโอ้โหฟอกเบาะทุกอย่าง
รับรองว่าใหม่นะคะลูกค้าได้ไปถูกใจแน่นอนนะหรือว่าอยากเข้ามาดูนะคะเข้ามาเลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมก่อนนะคะโทรมาที่เบอร์
เนาะ อ่า
0832222203 ค่ะ
ค่ะ
ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะคันนี้ Isuzu MU-X ปี 18 นะคะราคาอยู่ที่
39,000 บาทเนาะไม่วิ่งอยู่แสนโล
39,000 บาท ค่ะ แสนต้น
ไม่วิ่งแสนโลแสนอะไร
แสนหลักพัน
103,000กว่าโลนะคะ103,000กว่าโลปี 2018 19 20 21 22 3 ปีกว่าก็ตก
ค่ะ ค่ะ
30,000 20,000กว่าโล
เรียกว่าไม่เยอะพี่ปุ้ยสำหรับรถ
เนาะ
MU-X รถที่ครอบครัวรถที่วิ่งเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้ว ที่จริง ที่จริงรถครอบครัวประมาณนี้ก็ถือว่าไม่เยอะเพราะมันเป็นรถที่ใช้งานจริง
ใช่ ก็ถือว่าใช้งานปกติค่ะ
เนาะ ใช้งานปกติทั้งเครื่องทั้งอะไรพวกนี้ดูแลง่ายไม่จุกจิกเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็ให้ดูภายในประมาณนี้เบาะของเขาก็จะเป็นเบาะผ้า
เป็นเบาะผ้าก็คือไม่ร้อนแหละเนาะง่ายๆพี่ปุ้ย
มันก็มีข้อดีข้อเสียก็สำหรับใครที่แบบครอบครัวไม่มีเด็ก
ใช่ ก็เหมาะมากเลย
ก็ วิ่งทางไกลเบาะผ้าไม่อับไม่ชื้นอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเป็นเบาะหนังก็มีเด็กดูแลทำความสะอาดรักษาได้ง่ายเนาะ
เนาะ ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ก็อยู่ที่การบำรุงดูแลรักษา
ใช่
เจ้าของรถอ่ะ มาดูด้านหลังกันหน่อย
ดูด้านหลังโอ้พี่ปุ้ยกว้างมากต้องบอกอย่างนี้ MU-X อะเนาะมันรถ7ที่นั่ง
ได้แล้ว
นะคะบอกเลยนะคะไปกันทั้งครอบครัวนั่งสบายนะคะไม่ว่าจะตรงกลางหรือว่าโซนด้านหลังเนาะพี่ปุ้ยเนาะแล้วก็จุของได้เยอะด้วย
อือหือ คือมันครบหมดเลยแล้วก็แอร์ของเขาก็จะเป็นแอร์ราวสามารถเปิดปรับได้ตรงนี้เลย
ค่ะ โอ้ปรับได้จาก
ใช่ค่ะ
ด้านหลัง เนาะ
เราเปิดด้านหน้ามีไฟมีอะไรทุกอย่างพร้อม
ทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยพี่ปุ้ยเนาะ
นี่ แอร์เราก็ปรับตรงนี้เนาะ
ค่ะ
นั่งพักแขนโอ้นั่งสบายมากค่ะน้องอาย
ต้องบอกเลยนะว่าที่เราเอามาให้ดูนี่คือรถของเรายังไม่ได้ทำคลีนเลยนะพี่ปุ้ยเนาะ
ใช่แล้ว
ก่อนออกแน่นอนเราจะมีฟอกเบาะซักพรมเช็คช่วงล่างนะคะเช็ค
ทุกอย่าง
เครื่องเกียร์ใช่ทุกอย่างไม่ต้องพูดเลยเนาะเราทำให้หมดอยู่แล้ว
ทุกอย่างให้ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าเราดูรถปีใหม่รถมือเดียวรถไม่น้อยอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาจุกจิกแน่นอนค่ะพี่ปุ้ย
นี่เลย อือหือ เนาะ ก็สำหรับวันนี้ใครที่เราเอาใจ Isuzu โดยเฉพาะเลยนะ
ใช่ค่ะพามาให้ดูเลย
ใครที่หาแบรนด์นี้ใครที่หา MU-X อยู่แล้วก็เรามีมาให้ดูกันเนาะก็ยังไงสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้หรือใครที่หารถ
ค่ะ
SUV 7 ที่นั่งที่ราคาไม่แรงมาก
ค่ะ
เราก็มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 320,000 359,000 บาทขึ้นไปเนาะหรือใครอยากได้ที่เป็นแบบ
ค่ะ
Fortuner
Fortuner เราก็มีเข้ามาใช
ปีใหม่ๆใช่ปี
่
2017-18 มีค่ะ เนาะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วย
ได้เลยใครที่อยากดูแบบรถครอบครัวหลายๆแบรนด์เนาะของเรามีให้เลือกเลยนะ
นี่
Isuzu Toyota Ford นะคะ Ford Everest เราก็มีเข้ามา
ใช่แล้วเอเวอเรสต์ก็โอ้โหสวยๆใครที่หาอยู่ปี
ใช่
2019 ไม่วิ่งแค่หลักหมื่น
โอ้โห ใช่ค่ะ
ออกห้างป้ายแดงนะคะไม่มีเก็บสีโอ้โหสวยมากคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน
เจ้าของมา ขายเองที่เต็นท์เลยเจ้าของนะคะสภาพเดิมๆเลยนะหรือว่าอยากได้ปาเจโร่เราก็มี
ใช่แล้ว มีคนแซวด้วยว่า
ว่า
ข้อมือหนักไหม
อ๋อข้อมือหนักไหม
<laughs> มีคนแซวด้วยเนาะ
อ่ะ ด้านหลังนั่งสบายโอเคไหมคะพี่ปุ้ย
นั่งสบายโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะน้องอาย
เนาะ
สูงนั่งสบายโปร่งแบบโอ้โหในอนาคตข้างหน้าก็ต้องมีแล้วสักคันและ
ค่ะ
SUV อ่ะข้อมือ
อ่า
เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวข้อมือขาด
ไปเราพาไปดูอีกคันหนึ่งดีกว่าพี่ปุ้ย
เนาะเดี๋ยวเราจะพามาดูแบบตัวไฮไลท์ของเราเลยน้องอาย
โอ้อยากนำเสนอสุดๆคันนี้
คือแบบน้องอายแย่งเลยว่าอุ้ยหนูขอไลค์ได้ไหมคันนี้
<laughs> บอกว่าหนูขอไลค์เลย
หนูขอไลค์ได้ไหมคันนี้เนาะอ่ะย้ำอีกทีนะคะ ตัวนี้เป็นปี 2018 เครื่อง 1.9 Blue Power เนาะเป็นเครื่องดีเซลนะคะ
ค่ะ
ราคาอยู่ที่ 739,000 บาท
ค่ะ
จัดเต็ม ฟรีดาวน์จัดเกิน
จัดได้
โอ้โหเหลือเงินกลับบ้าน
เราให้สูงสุดถึง 2-3 หมื่นบาทเลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากจัดเต็มจัดเกินเนาะ
ใช่แล้ว
อันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นของเราสำหรับเดือนใหม่ปีใหม่นะคะ
เนาะ
ใครที่อยากได้ก็ติดต่อกันเข้ามาเนาะ ทั้งโปรโมชั่นดอกเบี้ยขับฟรีขับก่อนผ่อนที่หลัง เอารถไปใช้งานก่อนนะคะ แล้วค่อยผ่อนหรือว่าเงินเหลือกลับบ้านเอาไป
เนาะหรือ
ทำธุรกิจหรือว่าเอาไปแต่งอย่างนี้ก็
ใช่แล้วหรือจะเลือกรับช่วยผ่อนนานสูงสุดถึง
เหลือๆเลย
12 เดือน
ใช่ครับ
ลูกค้ามาเลือกรับได้เลยเนาะก็ทุกอย่างที่พูดไปก็จะอยู่ในเงื่อนไขของไฟแนนซ์ด้วย แล้วก็เครดิตของลูกค้าด้วย
ใช่ค่ะ
แต่บอกได้เลยลูกค้าเครดิตดีได้แน่นอนค่ะ
ใช่ ที่เราพูดไปเมื่อกี้ครบเลย
ใช่แล้วค่ะ
นะคะอ่ะ
อ่ะไปดูอีกคันหนึ่ง
อีกคันหนึ่งดีกว่าค่ะพี่ปุ้ย คันนี้ Isuzu MU-X เครื่อง
โห
1.9 ปี 2019 ตัว The ONYX นะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อวาน ยังไม่ได้ล้างอะไรเลยให้ดูแบบนี้เลยสภาพเดิมๆจากเจ้าของเลย
ดีโอนิก ตัวพิเศษจากศูนย์ชุดแต่งเต็มรอบคันมีเนคือเรียกง่ายๆว่าตัวท็อปสุดเนาะ
ค่ะ ตัวท็อปเลยคันนี้นะคะราคาเราตั้งอยู่ที่
อ่ะ
969,000 บาท 969,000 บาทพี่ปุ้ย
โอ้ออกห้างนี้ร้านเท่าไหร่ไม่รู้
รถสวยไม่น้อยสภาพป้ายแดงขนาดนี้จ้ะ
แต่ก็บอกว่าคุ้มลงมาก็300,000 400,000อยู่
แล้วด้านในนะคะ เป็นเบาะดำสปอร์ตด้วย เดี๋ยวไอพาเข้าไปดูให้ดูโฉมด้านหน้ากันก่อนเนาะพี่ปุ้ยเนาะ
ไม่น้อยไม่หลักหมื่นไม่ถึง 40,000 โลค่ะ
ค่ะ
ไม่ถึง 40,000 โลชุดแต่งรอบคันเนาะตัวพิเศษ นี่มาเรื่อยๆเลย
มาเรื่อยๆเลยค่ะพี่ตากล้อง
ทั้งแม็กทั้งยางบันไดข้างไฟตัดหมอกทุกอย่างโฉมของเขาปี 2019 เลย
ค่ะ
อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะน้องอายเดี๋ยวเราเข้าพาไปดูด้านในใช่
มีเนมีจอถอยชุดแต่งรอบคันจากศูนย์เลยนะอันนี้ให้มาสวยๆเลยเนาะตัวจับตัวอะไรนะ
อ่าฮะ มือจับ
<laughs> มือจับนะคะโครเมียม
เป็นโครเมียม
นะ อันนี้เรียกว่าให้โครเมียมมาทั้งด้านหน้าด้านหลังโอ้ยรอบคันพี่ปุ้ย
ยางดอกเต็มยางใหม่แม็กจากโรงงานโอ้โห
ค่ะ
ขอบเท่าไหร่อ่ะขอบ18ไม่ต้องพูดเยอะเลยน้องอาย
ได้ไปไม่ผิดหวังหล่อๆเลยคันนี้นะคะรถครอบครัว
ใช่แล้ว เนาะ
นะ ใครที่สนใจ Isuzu MU-X วันนี้เราพามาให้ดู 2 คันเนาะมีสีบรอนซ์เงินแล้วก็สีขาว
ค่ะ
โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบทุกจุด อันนี้ก็เรียกว่าไฟท้ายอะไร
ด้านหลัง อ่ะ
มันก็คล้ายๆกับตัวนู้นเนาะ
คล้ายๆกันแต่ตัวนี้มันจะเป็น
คล้ายๆกัน
ที่มันมีชุดแต่งตัวนี้มันจะมีชุดแต่งเป็นตัวแต่งพิเศษแล้วก็ภายในออปชั่นก็จะแตกต่างกันจากแบบมีจอมีเนมีอะไรพวกนี้
ใช่อันนี้ ใช่ตัวท็อปแล้วก็เรื่องของสภาพอันนี้ก็คืออยากจะอวดมากๆเลยเนาะ
ใช่แล้ว อือฮึ
ที่เราได้มา
โอ้ ดูด้านหลังเป็นรถครอบครัวก็จริงแต่คือไม่ได้ผ่านการใช้งานแบบสมบุกสมบันนะน้องอายไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยนะ
ค่ะ เรียกว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลดีพี่ปุ้ย
ใช่ค่ะ
รอยช้ำรอยอะไรเนี่ยไม่มีเลยนะ ได้ไปก็ไม่ผิดหวังนะจ๊ะ
นี่ ไม่หลักหมื่นให้ดูรถครอบครัวหนึ่งแหละมันต้องมีคนนั่งเยอะขนของเยอะแต่อันนี้บอกได้เลยว่าไม่มีแบบริ้วรอยไม่เรียกง่ายๆว่าไม่โทรม
ค่ะ ค่ะ
เรียกง่ายๆว่าไม่โทรมแล้วก็ไม่นี่เลยน็อตยังแบบว่ายังแต้มสีมาจากโรงงานอยู่เลย
ใช่ ยังอยู่ครบเลยนะจุดแต้มนะคะ
ใช่ค่ะ นี่ให้ดูอันนี้หน่อย นี่เลยค่ะ
ไม่มีขยับไม่มีเปลี่ยนนะคะเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยแน่นอนว่าไม่มีการทำสีมาแน่นอนนะคะอันนี้ก็สีเดิมจากศูนย์เลย
อือหือ นี่ ซีลขอบยางยังใหม่ยังตึงไม่มีแบบขาดเนาะด้านหลังทุกอย่างครบ
ค่ะ
บอกได้เลยลูกค้าเหมือนซื้อป้ายแดงลูกค้าซื้อมือหนึ่งก็ล้านกว่าก็ประหยัดไป 2-3 แสน4 แสนอยู่แหละเพราะว่าตัวนี้
ใช่
960,000เนาะ
ค่ะ 960,000 ก็ประหยัดไปเรียกว่าประหยัดเลยแหละคันนี้เนาะ
คือไมล์ก็แค่ 30,000 กว่าโล
ค่ะ
ปี 2019 จัดเต็มจัดเกินจัดได้ประมาณล้านอะล้านจัดได้ประมาณล้านหนึ่ง
เหลือๆเลยคันนี้อย่างที่เราบอกว่าได้เงินเหลือกลับบ้านนะคะ
ใช่ค่ะ ก็เหลือประมาณ 40,000นะถ้าจัดล้านหนึ่งเหลือเงินกลับบ้าน 40,000
ค่ะ
เผื่ออยากไปลงล้อแม็กใหม่
อยากเปลี่ยนเนาะอยากตกแต่งภายในเพิ่มเติมนะคะพาไปดูด้านในดีกว่าพี่ปุ้ย
เนาะ อ่ะ ตัวนี้ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 18,000 19,000 ถ้าลูกค้าจัดล้านหนึ่งนะคะจะผ่อนอยู่ประมาณ 19,000 นิดๆนะคะถ้าจัดเกินแต่ถ้าลูกค้าจัดพอดีหรือมีงบดาวที่ลูกค้าตั้งไว้ค่างวดมันก็จะซอฟลงเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกัน ไป โอ้ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังดำ
อันนี้ ตัวนี้เป็น
นี่เลย
push start แล้วด้วยนะพี่ปุ้ย
อือหือ โอ้ยเสียง
นะคะ
เปิดแอร์เปิดแอร์
เรียบร้อย
นี่เลย
โอ้โห
ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม push start มีจอมีเนมีกล้องทุกอย่างครบ
ค่ะ ใช่อันนี้ก็คือฟังก์ชันก็คือให้มาเต็มเลยนะคะเป็นจอเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน
อือหือ ใช่แล้ว
มีจอทุกอย่างก็คือแบบออโต้เกียร์ออโต้ด้วย
อือหือ ก็ จะแตกต่างกันคอนโซลด้านหน้า
ค่ะ
นิดนึงเนาะจะแตกต่างจากตัวที่เราพาดูสีบอลเงิน
ค่ะอันนี้ก็จะดีไซน์ให้มันทันสมัยขึ้นมาด้วยเนาะพี่ปุ้ยเนาะใช่ค่ะ
อ่ะ ข้างบนมันก็จะเป็นหนังด้วยนะเป็นหนังเย็บ
หุ้มหนัง
ใช่ นี่เลยแล้วก็จะมีตัว
นะคะ
MU-X อยู่ตรงลิ้นชักเก็บของเนาะ
ใช่แล้วส่วนตรงประตูนะคะประตูที่เราเปิดเข้ามาอันนี้ก็หุ้มหนังมาเหมือนกันนะคะพี่ปุ้ยโอ้อันนี้ก็ใส่โครเมียมเล่น
อือหือ ใช่แล้ว อือหือ
อะไรมาเรียบร้อยนะคะ
เพิ่มความหรูหราขึ้นมาเนาะ
ใช่
ตะเข็บขาวให้เข้ากับสีตัวรถ
ใช่อย่างที่ไอ้บอกว่าเบาะด้านในเขาเป็นเบาะดำนะคะเขาเรียกว่าเบาะดำสปอร์ตด้วยนะอันนี้ก็คืออู้
อือหือ มีครบหมดนะคะ
ใช่ค่ะ
อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ book service กุญแจสำรองคันนี้เต็มมาก
ครบ
ไมล์วิ่งอยู่ที่ 37,000 กว่าโล
37,000 โลนะคะคันนี้
โอ้โห ลูกค้าบอกได้เลยว่าเหมือนซื้อป้ายแดง
เหมือนซื้อป้ายแดงแต่ประหยัดไปหลายแสนนะคะอันนี้ก็เรียกว่าคุ้มค่าเลยนะคะสำหรับยุคสมัยนี้ด้วยพี่ปุ้ยได้เงินเหลือเงิน
ถูก นี่ เนาะ
เหลือเงินที่เราจะเอาไปออกป้ายแดงอะเนาะก็คือประหยัดไปเยอะเลยนะคะมีจอด้านหลังด้วย
อ่ะ ดู มีกล้องมีทุกอย่างมีเมแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีจอทีวีด้านหลังเนาะ
ค่ะ ใช่
นี่เลยเดี๋ยวค่อยๆให้มาดูกัน
ค่ะ
แต่ส่วน
อ่ะย้ำอีกทีหนึ่งดีกว่าพี่ปุ้ยคันนี้ Isuzu MU-X เครื่อง
อ่ะ
1.9 ปี 2019 นะคะ เป็นตัว The ONYX นะคะ ราคาอยู่ที่
969,000 บาทเนาะ
969,000 บาทนะคะ
ลูกค้าผ่อน 84 งวดลูกค้าจะผ่อนถ้าลูกค้าจัดล้านหนึ่งลูกค้าจะผ่อนอยู่ประมาณ 19,000 กว่าบาท
ใช่
19,000 กว่าบาทแต่ถ้าลูกค้าดาวค่างวดมันก็จะ soft ลง soft ลง soft ลงเนาะก็ระยะเวลาในการผ่อนก็อยู่ที่ลูกค้า
ใช่
3-7 ปี
ใช่พี่ปุ้ยบอกเลยได้รถใหม่ขนาดนี้ฟรีดาวน์ขนาดนี้ยังผ่อนไม่ถึง
เนาะ โอ้โห
20,000 เลยอ่ะพี่ปุ้ยขนาดเราจัดไปล้านหนึ่งนะ
ใช่แล้ว เนาะ
โอ้โหเรียกว่าคุ้มเกินคุ้ม
ดอกเบี้ยก็ถูกจัดก็เกิน
นะ ใช่
หรือเลือกรับช่วยผ่อนหรืออยากเหลือเงินกลับบ้านโทรหาเรา2คนนะคะ 083 222 2203 เนาะ
ได้เลย ค่ะ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้อยากดูรูปเพิ่มเติมเนาะทักกันเข้ามาได้เลย
ค่ะ แล้วก็เราการันตีด้วยนะคะรถสวยเลขไมล์แท้พี่ปุ้ยอ่ะอันนี้ให้ไปดูด้านหลังหน่อยดีกว่าค่ะพี่ปุ้ย
อ่ะ ถูกแล้ว อือหือ การันตีตัวเครื่องตัวถัง body นะคะเลขไมล์เนาะไม่แล้วก็การันตีเรื่องเล่มชุดโอนไม่มีชำรุดสูญหาย
ค่ะ ใช่ รถออกไปใช้งานได้ปกติอ่ะไม่
ไม่มีแบบ อ่ะฮะ สบายใจได้
สบายใจพี่ปุ้ยต้องบอกว่าได้ไปสบายใจแน่นอนนะคะ
เนาะ ดูด้านหลังนะคะนี่ ทุกอย่างแอร์มีจอทีวีไฟก็จะเหมือนกันกับคันนั้นแต่เพิ่มขึ้นมาก็จะมีจออ่ะ
อืมเออแต่ออปชั่นใช่ใช่
มีทีวีให้เด็กๆดูแล้วก็มีลำโพงตรงนี้ด้านล่างของเขาก็จะมีพวก
ที่เสียบอะไรอย่างนี้เนาะ
ที่เสียบมีปลั๊กเสียบ
อ่า
มีปลั๊กเสียบมีสาย USB 2 ช่องนี่เลย
ค่ะ ต้องบอกว่ารถครอบครัวแต่เหมือนนั่งแค่ ด้านหน้าพี่ปุ้ยด้านหลังนะคะสองที่ยังไม่ช้ำเลย
อือฮึ คือแบบตึงตึงมาก
ใช่ค่ะ
เนาะไม่มีย่นไม่มีขาดนะคะบอกได้เลยว่าถ้าฟอกบอกขึ้นมานี่ลูกค้าขับใส่ป้ายแดงออกนี่บอกได้เลยว่าซื้อออกจากโรงงานป้ายแดงเลย
<laughs> ใช่ไม่มีใครรู้เลยนะคะ
ใช่แล้วแอร์เย็นนี่ไฟทุกอย่างก็เรียกได้ว่าเต็ม
เนาะ
100% เลยคันนี้เนาะ
ใช่
เราอยากนำมาเสนอมากๆเผื่อใครที่หาอยู่เพราะว่าเราเอาเข้ามากี่คันคือเราขายดีมาก
ใช่
คือไปกันหมดเลย
บอกเลยว่าช่วงเดือนธันวาเนาะแล้ว SUV ของเราออก
โอ้โห SUV ของเรานี่แบบว่าผุบผุบผุบแย่งกัน่ขายเลย
ใช ออกเกือบหมดเลยนะคะ แล้วอันนี้ก็คือที่นำมาเสนอก็คือเป็นรถคันใหม่ที่เข้ามาแล้วนะคะ
ใช่แล้วอันนี้คือมาใหม่มาเมื่อวานนี้เอง
ใช่
ก็เพิ่งลงเน็ตได้1วันใครที่หาอยู่ก็อย่าพลาดนะคะโทรหาปุ้ยแล้วก็น้องอายได้
อ่า
เดี๋ยวตีมือเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปด้านหน้ากันอีกทีไป
ไปค่ะพี่
นี่ โอ้โห บอกได้เลยนะถ้าเจอเนื้อคู่แล้ว
ต้องรีบๆหน่อยพี่ปุ้ยเนื้อคู่อาจจะไปเร็ว
เนื้อคู่ก็จะแบบว่า
<laughs> ถ้าสนใจ
ถ้าได้เจอเนื้อคู่สักหนึ่งคน
<laughs>
อาจจะมีคนที่สองคนที่สามตามมาถ้าใครที่หาอยู่นะคะไม่ควรพลาด
อ่า ใช่
รีบเลยหมายถึงรถใช่ค่ะ
ไม่ได้หมายถึงรถ
บอกได้เลย ย้ำอีกทีย้ำอีกทีน้องอาย
ค่ะ คันนี้ Isuzu MU-X นะคะ ปี 2019 นะคะ ราคาอยู่ที่ 560,000โทษที
เก้าแสน
169,000 บาทนะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปตัวใหม่แล้วเนาะเป็น
ใช่แล้วตัว
The ONYX นะ
The ONYX แต่งพิเศษจากศูนย์ชุดแต่งรอบคันคือบอกได้ง่ายว่าเต็มเต็มมากเนาะจัดไฟแนนซ์ก็
ค่ะ ใช่ รถสวยรถเดิม
เหมือนที่บอกสนใจยังไงก็โทรสอบถามรายละเอียดเราเพิ่มเติมได้แล้วก็ตัวนี้ใครที่แบบว่า
ๆค่ะ ค่ะ
ไม่ได้เน้นในเรื่องออปชันแต่เน้นในการใช้งานราคาเนาะก็การผ่อนการดาวน์การส่งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วบอกเลยไม่ได้แย่นะพี่ปุ้ยสวยเลยนะคะ
ไม่ได้แย่ใช่ค่ะ
ภายในเขาดีเลยนะ
คือ เดิมมาก
ใช่
สภาพเดิมๆใหม่เหมือนกันสวยเหมือนกันการันตี body ทุกอย่างห้องเครื่องตัวถังทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยเนาะก็ยังไงฝากไว้ด้วยทั้งสองคันนี้แล้วก็ฝากโปรโมชั่นนะคะ
ค่ะ ใช่
วันที่ 8 ถึงวันที่ 23 นี้นะคะ
ใช่ค่ะพี่ปุ้ย
มีอะไรบ้างนะน้องอาย
เออ
<laughs> เหลือเงินกลับบ้านสูงสุด
<laughs> ใช่
20,000 บาท
ใช่ค่ะ
เลือกช่วยผ่อนนานสูงสุด 12 เดือนหรือลูกค้ามาดูรถที่ร้านนะคะ
อืม
ไม่ต้องจองเยอะจองเพียง 1,500 บาทเนาะหรือ
จองน้อยอ่ะ
อ่ะฮะ
จองน้อยดอกเบี้ยพิเศษนะคะ
อ่ะ
โปรโมชั่นอีกหลาย ๆ อย่างเลยนะคะไหนจะเงินเหลือกลับบ้านอีกนะคะ
ใช่แล้ว
แล้วก็เข้ามาดูกัน
ก็ ใครที่เข้ามาแล้วก็ลองมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันเนาะ
ค่ะ
ก็ยังไงสำหรับวันนี้ปุ้ยแล้วก็น้องอายฝากรถครอบครัว ขวัญใจคุณพ่อรักเด็ก
นะคะฝาก 2คันนี้ไว้ด้วยนะคะ
<laughs> เนาะ ใช่แล้วสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนนะคะ
อ๋อ เดี๋ยวฝากช่องทางนิดนึงนะคะช่องทางการติดต่อของเรานะคะ
เอาเหรอเอาเหรอ
ไม่ว่าจะเป็น Facebook ช่อง
ไปแล้วไปแล้ว
YouTube นะคะ เราฝากไว้ด้วย TikTok ด้วยนะคะ เราจะไลฟ์กันทุกเช้าเลย
เนาะฝากติดตาม
ค่ะ
TikTok เนาะแล้วก็ขอบคุณที่แบบว่า TikTok เราแบบเนาะ
ใช่ตอนนี้กำลังดีเลยนะ
ก็คอมเมนต์กันเข้ามา
ลูกค้าเข้ามาดูค่อนข้างเยอะ ใช่
พาเดินดูรถชมรถอยากชมรุ่นไหนก็
ค่ะ
ช่วงเช้าทุกวันเราจะมีพาไลฟ์ชมรถรถเข้ามาใหม่ๆเนาะรถที่แบบว่าอยู่แล้วอาจจะถูกใจลูกค้าก็ฝากติดตามด้วย
จะไลฟ์แบบรวมๆนะคะรถที่อยู่ในเต็นท์นะคะ
ใช่แล้ว
เกือบ 500 คันเลยนะคะ ก็เข้ามาดูเนาะ ถ้าอยากดูรวมๆตอนเช้านะคะเข้าไปใน TikTok เลยนะคะ
ใช่แล้ว
กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ ฝากกดไลค์
ค่ะ
กดแชร์ กดติดตามด้วย ฝากเบอร์โทรอีกทีนึงค่ะ
เนาะ
0832222203 ค่ะ
2222203 นะคะ
ฝาก 2 คันนี้ไว้ด้วยเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย